สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เชนที่ปรึกษาทางใจครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับวันเสาร์นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะฝึกงานนะครับเรียนรู้งานกับสิ่งใหม่ๆกับผู้ใหญ่นะครับจะทำอะไรนะครับก็วางแผนเอาไว้ให้ดิบดีนะครับถึงแม้ว่าสิ่งนั้นนะครับเราจะ ไม่ได้อยากจะทำก็ตามนะครับเรารู้สึกว่าถูกบังคับมาให้เรียนนะครับมันจำเป็นต้องเรียนนะครับเพื่อการเลื่อนขั้นของคุณนะครับเพื่อเพื่อการอัตราก้าวหน้าของคุณครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนในวันอังคารในวันนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวเองแบกโลกไว้ซะส่วนใหญ่นะครับ อยากจะละทิ้งทุกอย่างรู้สึกอึดอัดใจนะครับกับการที่เราจะต้องไปตัดสินใจอนาคตของใครสักคนหนึ่งนะครับวันนี้คุณได้มีเกณฑ์นะครับ อาจจะต้องเป็นคนที่ไปพูดกับลูกหนี้อาจจะต้องเป็นคนที่พูดกับคู่กรณีนะครับวันนี้ขอให้คุณตั้งใจครับมันเป็นหน้าที่ของคุณครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูครับ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะครับมีเกณฑ์นะครับที่ไปท่องเที่ยวนะครับ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไกลนะครับแต่ในใจก็คุ้นคิดเรื่องงานนะครับวันนี้เป็นวันท่องเที่ยวของคุณนะครับเป็นวันที่พักผ่อนหย่อนใจของคุณนะครับอย่าไปใส่ใจกับเรื่องงานให้มันมากนะครับระวังจะเป็นไมเกรนนะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับมีความคุ้นคิดนะครับมีความรู้สึกว่าที่จะวางแผนอะไรนะครับแต่การที่เราตัดสินใจนะครับก็มีคนอื่นมาบอกว่าให้ทำอย่างนู้นสิอย่างนี้สินะครับลังเลลังเลนะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับแต่สิ่งที่เราวางไว้เนี่ยเราต้องการที่จะทำงานในส่วนของการวางระบบเอาไว้นะครับแต่การที่คุณวางระบบในครั้งนี้นะครับย่อมมีคนจะบอกว่าให้ทำแผน A ดีกว่าหรือทำแผน B ดีกว่าคุณมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับตัดสินใจดีๆนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ คุณยังรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ครับขอให้คุณตัดสินใจได้ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนวันเกิดวันพฤหัสในวันนี้นะครับมีเกณฑ์นะครับได้ทรัพย์สินเงินทองนะครับ มีเกณฑ์ข้อตกลงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราไปตกลงนะครับเราตกลงกันด้วยข้อสัญญานะครับแต่ให้อ่านสัญญาดีๆนะครับหรือข้อตกลงนั้นดีๆนะครับมีความแอบแฝงอยู่นะครับ คุณจะได้เรียนรู้นะครับวันนี้เรียนรู้โครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณวางแผนคุณมีสิทธิ์ที่จะอธิบายความคิดของคุณได้นะครับในที่ประชุมนะครับวันนี้นะครับดวงคุณเด่นทางด้านการงานนะครับและมีโอกาสได้เงินให้ระวังนะครับเรื่องสัญญานะครับอ่านดีๆครับ ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับ เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับจิตใจนะครับธรรมะธรรมโมนะครับคิดถึงนะครับหลักธรรมคำสอนนะครับของศาสนาหรือความเชื่อของคุณนะครับวันนี้นะครับมีอะไรมากระทบจิตใจคุณไม่ได้ครับเพราะวันนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องขุ่นหมองในใจนะครับอย่าลืมนะครับไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณในตอนเช้าแล้วนะครับอย่าไปคิดหงุดหงิดอย่าไปคิดทำร้ายใครนะครับทำจิตใจให้สงบจิตใจผ่องใสครับมีอะไรมากระทบจิตใจคุณขอให้คุณเข้มแข็งเอาไว้ครับอย่าใจร้อนนะครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ คนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้สิ่งที่คุณทำโปรเจกต์เอาไว้นะครับโปรเจกต์ประสบความสำเร็จนะครับเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากนะครับใครๆก็ชื่นชมนะครับคุณเป็นจุดเด่นจุดดังในองค์กรเลยนะครับวันนี้ดังเป็นพลุแตกแน่นอนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ควรวันอาทิตย์วันนี้นะครับอือหืออยากจะตัวเองทำตัวแบบไม่สนใจโลกนะครับไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นนะครับภาระวันนี้อยากจะชิลๆอยากจะหันหลังให้กับปัญหาทุกอย่างนะครับอยากจะรู้สึกว่าอยากจะใช้ความเป็นอิสระอยากจะทุกอย่างจะโยนทิ้งนะครับคุณไม่อยากจะทำอะไรแล้วครับวันนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินล้าเหลือเกินนะครับปล่อยตัวปล่อยใจให้สบายๆครับคุณวันอาทิตย์ครับ เก็บความทุกข์นะครับโยนทิ้งไปครับแล้วอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเริ่มต้นใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ